สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกันยามเย็นเช่นเดิมนะคะ ก็ วันนี้นะคะหนูจะพาไปชมบอนสีสวยๆนะคะ แล้วก็มีบอนสีมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจบอนสีจากสวนหนูนะคะ ก็สามารถจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนนะคะ หรือว่าเป็นลูกไม้นะคะ ก็จะอาจจะมีรหัสให้เช่นลูกไม้กอไก่อะไรแบบนี้นะคะ ก็จดไว้ได้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ ราคาเท่ากันทั้งโอนปลายทางเลยนะคะ ใครสะดวกแบบไหนสามารถแจ้งหนูได้เลยนะคะ จะส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ จะส่งทุกวันเลยนะคะ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้กระถาง4นิ้วกระถาง6นิ้วนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ก็ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ โทรได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะ หรือว่าเพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้นะคะ เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนไลน์ได้นะคะ หรือว่าสแกน QR code มุมบนซ้ายมือก่อนได้นะคะ เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนนะคะ หนูฝากกดติดตามด้วยนะคะ เผื่อว่าพี่ๆมีบอนสีถ้า พันธุ์ไหนนะคะ ที่สนใจอยากลองไปปลูกก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่ในสวนนะคะ นี่เลย ค่ะ ก็เดี๋ยวหนูพาไปชมแม่พันธุ์แล้วก็ต้นลูกนะคะ สามารถคลิปย้อนหลังสามารถชมได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ บางทีหนึ่งคลิปหนูไม่สามารถที่จะรวบรวมมาทั้งหมดได้นะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าสายพันธุ์มันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับบอนสีเป็นไม้ที่มีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เดี๋ยวหนูพาเดินไปชมนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณไม้ที่อยู่ในรางนะคะ วางนอกตู้นะคะ วันนี้เรามาดูต้นแรกกันเลยนะคะ อันนี้เป็นพญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสน นี่ตัวนี้อาจจะโทรมไปนิดนึงนะคะ ช่วงโดนฝนโดนอะไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะพญาสุรเสนจะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วเป็นไม้ใบยาวนะคะ ใบสวยมาก โตจะกัดลายแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือเทพนรสิงห์นะคะ ถ้ากัดเต็มจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ จากที่ตอนเด็กนะคะเขาเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นลูกอีกทีหนึ่งนะคะ เทพนรสิงห์ค่ะ อันนี้ทศกัณฐ์นะคะ ถ้ากัดเต็มฟอร์มจะเป็นแบบนี้นะคะ คือกัดลายสวยมากนะคะสำหรับตอนเด็กเป็นไม้สีเขียวทั้งใบนะคะเนี่ยค่ะ ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะสำหรับทศกัณฐ์ตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะอยู่ที่ 70 บาทนะคะสำหรับทศกัณฐ์กระถาง4นิ้ว ยังเป็นโทนเขียวอยู่นะคะ ข้างๆกันอันนี้เป็นยักษ์ตีเมฆนะคะแต่ใบเขาจะเปื้อนนิดนึงนะคะ ยักษ์ตีเมฆสำหรับยักษ์ตีเมฆเป็นยักษ์ตับรามเกียรติ์นะคะตัวนี้เป็นไม้หายากอีกตัวหนึ่งค่ะใบแข็งนะคะใบทนมากนะคะสีออกเข้มๆดุๆนะคะตัดสลับกับสีชมพูอมแดงนิดนึงนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะสำหรับต้นลูกค่ะ อันนี้ก็ม่านนางพิมพ์เช่นเดียวกันนะคะม่านนางพิมพ์เป็นไม้เขียวนะคะแล้วก็กัดสีชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะอันนี้ยังกัดไม่สุดเท่าไหร่เลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์กระถาง4 นิ้วจะอยู่ที่50 บาทนะคะเขาจะกัดมาเรื่อยๆค่ะสำหรับม่านนางพิมพ์นะคะ อันนี้ก็ตะละแม่กุสุมานะคะตะละแม่กุสุมา สีหวานนะคะขอบจะออกเขียวนิดหนึ่งนะคะนี่อันนี้เป็นมังกรทองนะคะมังกรทองตัวนี้เป็นมังกรทองแผงนะคะผ่าแล้วเขาหลุดกาบนะคะใบจะยาวแบบนี้ค่ะ นี่นะคะใบยาวใบเรียวสวยมากนะคะนี่ค่ะถ่ายให้ดูมุมนี้เวลาตกพุ่มนี่คือสวยมากค่ะตัวนี้ อันนี้นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่ๆถามกันมาเยอะเลยนะคะคือหงหยกนะคะหงหยกใบสวยใบใหญ่นะคะสำหรับตัวนี้เป็นโทนแดงนะคะโทนแดงขอบเขียวนิดนึงนะคะตัวนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับหงหยกค่ะนะคะใครชอบไม้โทนแดงนะคะน่าจะชอบตัวนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะคะที่เลี้ยงง่ายนะคะแล้วก็โทนจะแบบสีแจ่มๆหน่อยนะคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ อันนี้ปานตะวันนะคะโทนน้ำตาลเข้มนะคะสำหรับตัวนี้ปานตะวันมีแบ่ง50 บาทนะคะปานตะวันทรงใบเขาจะออกเรียวยาวนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ จะคนละแบบกับตะวันชิงภพนะคะตัวนี้50 บาทค่ะปานตะวันเผื่อใครชอบไม้โทนเข้มๆนะคะแต่ไอ้ข้างๆนี่คือใบเขาเปื้อนดินจากที่แบบรดน้ำกระเด็นหรือว่าตอนฝนตกนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะใบแดงเหมือนกันนะคะโทนแดงตัวนี้คือสุวรรณภูมินะคะสุวรรณภูมิก็จะมีต้นลูกแบ่งเช่นเดียวกันนะคะจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะกระถาง4 นิ้วค่ะสุวรรณภูมินะคะหน้าใบจะเงานะคะตัวนี้เป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะแล้วก็เวลาโตได้ฟอร์มนะคะโตเต็มที่ของเขานะคะก็จะมีหูใต้ใบด้วยนะคะ นี่สวยมากเลยอันนี้คือทวีลาภหน้าม่วงนะคะตอนเด็กๆอะพื้นเขาจะออกม่วงๆเขียวๆนะคะโตกัดสีชมพูแบบนี้ค่ะทวีลาภหน้าม่วงนะคะ หนูชอบเรียกว่าทวีลาภหน้าม่วงสีเขาสวยดีนะคะตัวนี้ เพราะว่าทวีลาภเขาจะมี2ตัวนะคะตัวนี้มีแบ่งนะคะต้นลูกยังไม่กัดสีชมพูมานะคะจะอยู่ที่100 บาทนะคะ นี่อันนี้จะเป็นมนเทียนทองนะคะข้างๆกัน นี่มนเทียนทองนะคะตัวนี้ สีสวยค่ะ อันนี้ออกโทนส้มๆนะคะ ลายเส้นเป็นเอกลักษณ์มากค่ะ อันนี้แตงโมนะคะ แตงโมอันนี้เหมือนแตงโมทุกอย่างเลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าจุดเนี่ยเขาจะเป็นจุดสีขาวนะคะ นี่ถ้าจุดดำด้วยนี่คือแบบว่าเหมือนแตงโมผลไม้ที่เรากินเป๊ะๆเลยนะคะ อันนี้นำโชคนะคะนำโชคเป็นใบกลมป้ายค่ะ ตัวนี้ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะนำโชค อันนี้มีแบ่งนะคะ100 บาทนะคะ น่าจะเหลือต้นสุดท้ายนะคะ นี่ มีต้นลูกอยู่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวถ้าชุดใหม่ออกเดี๋ยวหนูอัปเดตให้นะคะ อันนี้นะคะ ชื่อว่านางสุชาดานะคะ นางสุชาดา ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ทับพุทธประวัตินะคะนางสุชาดา ก็จะมีต้นลูกกระถาง4 นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะนี่ สีสวยนะคะ ตัวนี้ออกโทนแบบหวานๆนะคะ ขาวชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นพญาสุรเสนนะคะ นี่เวลาโตขึ้นนะคะ เม็ดจุดๆเนี่ยเขาจะขึ้นมาบนพื้นใบ แล้วก็ใบเขาจะเรียวยาวแบบนี้นะคะ เวลาเข้าพุ่มแบบเวลาเข้าฟอร์มเต็มที่ของเขาจะสวยมากนะคะพญาสุรเสนนะคะ แต่เนี้ยฟอร์มที่เห็นเนี่ยค่ะเขาจะของหนูเนี่ยเลี้ยงไว้ แต่ว่าเขาจะออกมาทางนี้มากกว่า เพราะว่าไปทางนู้นติดกำแพงนะคะนี่ ถ้าแบบบางที่โล่งๆนี่จะสวยมากนะคะพญาสุรเสนค่ะ มีแบ่ง50 บาทนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ไม้เก่าหายากอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้คือมหาพลนะคะ มหาพล นี่คนละตัวกับเท้ามหาพลนะคะ ตัวนี้นะคะมีแบ่ง100 บาทนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ มหาพลค่ะ สีจะออกเหลือบๆนะคะ เนี่ยค่ะ สีโทนเขียวสลับชมพูนะคะ เหมือนจะมีหูใต้ใบเพราะเมื่อกี้หนูจับเจอ นะคะ นี่ค่ะมีหูใต้ใบด้วยนะคะสำหรับมหาพลเวลาโตขึ้นค่ะ อันนี้มีแบ่งกระถาง4 นิ้วนะคะ100 บาท นี่ก็สวยค่ะ เป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้หนูไม่ทราบชื่อนะคะ ทรงใบสวยมากใบแข็งเป๊ะเลยนะคะ อันนี้สุดปรารถนานะคะ สุดปรารถนาก็จะมีแบ่งกระถาง4 นิ้ว100 บาทนะคะ ตัวนี้ ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะสำหรับพี่ๆที่ถามมาว่าบอนสีเนี่ยพอถึงหน้าหนาวนะคะ มันจะยุบหรือเปล่านะคะสำหรับที่หนูเลี้ยงมานะคะ ยังไม่ยุบนะคะ ไม่เคยยุบแต่ว่าอาจจะมีใบน้อยลงเนี่ยค่ะมีได้นะคะ แต่ว่า ที่เล็กๆนะคะ ก็คือหล่อน้ำตลอดนะคะ มันจะช่วยได้นะคะ หน้าหนาวอาจจะหล่อน้อยลงนิดนึงนะคะ นี่ ดารานพรัตน์นะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะ อันนี้ทนมากนะคะ ใบแข็งเห็นเป็นไม้ป้ายอย่างนี้ แต่ว่าทนมากเลย หนูเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างกำแพงตรงนี้นะคะ หล่อน้ำตลอด อันนี้นะคะพรมฤาษีนะคะพรมฤาษีสำหรับพรมฤาษีนะคะ เป็นไม้ป้ายก้านแดง ตัวนี้ก็หนูจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะพรมฤาษี อันนี้ก็แตงโมนะคะ ออกดอกแล้วเกสร ไม่ทันแล้วค่ะ แบบนี้คือเกสร ตัวผู้ ออกไปแล้วนะคะ เป็นผงๆแล้วค่ะ อันนี้เป็นยักษ์ลนพักนะคะ เป็นยักษ์อีกตัวหนึ่งจะเป็นใบยาวนะคะ ตัวนี้ ด้านล่างนี่คือทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์นี่จะใช้ค่ะ นี่นะคะ แต่อันใบยาวนี่จะเป็นยักษ์ลนพักนะคะ ตัวนี้มีแบ่งนะคะ100 บาทนะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ กัดสวยมากนะคะ โตมีหูใต้ใบค่ะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ ลืมชื่อนะคะ อันนี้ก็ตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะ ลืมชื่อ เดี๋ยวถ้ายังไงหนูขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ คือ พรมฤาษีนะคะ จะเห็นได้ว่าป้ายนะคะ ความป้ายของเขาแล้วแต่ใบนะคะ ป้ายเยอะ บางอันป้ายน้อยนะคะ แล้วแต่ต้นเลย เดี๋ยวเอาหลบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าใจผิดนะคะ นี่ อันนี้ชายชนนะคะสำหรับชายชนก็จะมีแบ่งนะคะ ราคา100 บาทนะคะ ส่วนที่มือหนูที่หนูหลบเมื่อกี้คือเท้ารำไพนะคะ เท้ารำไพก็เป็นไม้ป้ายนะคะนี่ค่ะ เท้ารำไพจะไม่มีจุดนะคะ นี่เท้ารำไพเป็นไม้ป้ายเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็มีแบ่ง100 บาทนะคะ นี่ค่ะ เวลาใบอื่นที่แบบว่าใบล่างเขาทิ้งใบเราต้องคอยเอาออกนะคะ เวลาใส่รางแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอย่างของหนูเนี่ยมันเว้นระยะห่างไม่ได้นะคะ มันแน่นไปหมดนะคะ ก็เลยใบมันจะติดกันนิดหนึ่ง ถ้าทิ้งช่วงนะคะ จะสวยเลย ทิ้งช่วงเว้นนะคะ นะคะ ลักษณะลูกไม้ใบพัดนะคะ ไอตรงใบเนี่ยค่ะ มันจะลงไปที่ก้านครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ลงขนาดบอนกาบนะคะ เป็นลูกไม้ใบพัดนะคะ มีหลายสีอยู่ค่ะโทนนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้พามาดูนางเรไรนะคะ ตอนโตเขาก็สีชมพู ตอนเด็กก็สีชมพูนะคะ แบบนี้เขาจะเรียกว่าไม้สีนะคะ เขาจะสีเดิมตั้งแต่เด็กยันโตนะคะสำหรับนางเรไรก็จะมีต้นลูกกระถาง4 นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ นางเรไรนี่ให้ดูภาพรวมค่ะ สวยมาก อันนี้ในเมืองนะคะ ในเมืองตอนนี้หนูไม่แน่ใจว่าต้นลูกหมดหรือยังนะคะ มันจะเป็นโทนชมพูเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีเม็ดนะคะ ในเมืองก็จะอยู่ตับ วีรชนนะคะ ตับเดียวกับนายทองเหม็นนายดอกรักนะคะ ตัวนี้ อันนี้สุนทรภู่ค่ะ สุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่น่าจะยังมีแบ่งอยู่ค่ะ ฟอร์มประมาณ3 ใบนะคะ เป็นกระถาง4 นิ้วนะคะ ใบแข็งมากค่ะ ตัวนี้ใบทนทานมากนะคะ สังเกตคือใบแข็งหนูอยากจะให้มา จับใบดูเลยนะคะ ตัวนี้ทนมากก้านก็แข็งนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วนะคะ ตอนนี้ไซส์ใหญ่ ยังไม่มีแบ่งนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตนะคะ หนูก็จะมาแจ้งให้ทราบนะคะ อันนี้หริพุนชัยนะคะหริพุนชัย ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะหริพุนชัยนี่ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะ ใครชอบโทนไม้ใบยาวนะคะ โทนเข้มๆนะคะ อาจจะมีสีอะไรเขาเรียกสีแบบแดงๆเหลือบนิดนึงนะคะ ชมพูเหลือบนิดนึงนะคะ แล้วแต่ใบ แต่โดยรวมแล้วเป็นไม้โทนเข้มค่ะ เป็นน้ำตาลซะส่วนใหญ่นะคะ มีแบ่ง100ค่ะ ตัวนี้เป็นบอนเก่าที่หลายๆ คนถามหานะคะ ออกมาประมาณมีจำนวนอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ แต่ว่าหมดเร็วมากนะคะ ตัวนี้มีพี่ๆถามกันเยอะนะคะนี่ เผื่อใครสายสะสมบอนเก่านะคะอยากได้ไปปลูกนะคะตัวนี้ ข้างๆกันอันนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้โทนขาวนะคะตัวนี้ยังไม่มีจำนวนนะคะยังไม่ได้ผ่าเลยสำหรับตัวนี้นะคะมีผ่าไปตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นโทนขาวนะคะแต่ตัวนั้นอะ แบ่งออกไปหมดแล้วนะคะแล้วหนูก็หาต้นแม่ไม่เจอแล้วด้วยค่ะตอนนี้นะคะ นี่เดี๋ยวถ้ามีโทนขาวมาแบ่งอีกเดี๋ยวจะแจ้งนะคะพวกลูกไม้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโทนน้ำตาลใบหอกโทนนี้ยังมีจำนวนอยู่นะคะเป็นใบหอกโทนน้ำตาลเข้มนะคะ ใครชอบใบหอกข้อดีของเขาใบหอกใบไผ่คือเขาจะเป็นพุ่มเป็นกอดีนะคะใบจะดกต้นจะไม่สูงนะคะ อันนี้มีแบ่งนะคะอยู่ที่100 บาทนะคะโทนนี้โทนใบหอกน้ำตาลนะคะมีแบ่งต้นลูกอยู่ค่ะ อันนี้ก็ทองสำริดนะคะกัดเต็มคือใบแข็งมากนะคะพวกนี้ไม้พวกนี้ตอนเด็กๆอาจจะใบยังไม่ค่อยแข็งนะคะแต่ตอนโตใบจะแข็งจะหนานะคะตัวนี้นะคะจะมีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับทองสำริดนะคะอันนี้เขาหมอบอยู่ค่ะนี่นะคะหนูก็เพิ่งเห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้นะคะนี่เดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกอีกทีหนึ่งนะคะ ตาละแม่จันทานะคะใครชอบไม้โทนชมพูแจ่มๆนะคะตัวนี้ตอบโจทย์มากสวยด้วยนะคะนี่อันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะตาละแม่จันทา อันนี้นางกิรินีเทวีนะคะตับนางสงกรานต์เจอเพิ่มเติมมา1ต้นนะคะอันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะ นางกิรินีเทวีค่ะผีเสื้อสมุทรนะคะเริ่มกัดลายมาแล้วตัวนี้อยู่ที่ราคา50 บาทนะคะผีเสื้อสมุทร หงเหินนะคะหงเหินอันนี้ลากทะลุเรียบร้อยนะคะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะหงเหินพรมฤาษีนะคะตัวนี้เป็นไม้ก้านแดงนะคะป้ายสวยนะคะอันนี้ให้ไปราคา80 บาทนะคะพรมฤาษี เนี่ยค่ะสุนทรภู่จะฟอร์มประมาณนี้นะคะใบแข็งมากอันนี้50 บาทนะคะ นี่ฟอร์มประมาณนี้ค่ะ อันนี้เพชรลาหูนะคะไซส์นี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะเพชรลาหูค่ะ เมืองพิจิตรนะคะเมืองพิจิตรตัวนี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะเป็นตับจังหวัดเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้รัตนมณีนะคะไซส์ย่อมลงมาหน่อยนะคะตัวนี้ให้ไปราคา120 บาทนะคะรัตนมณี อันนี้จะเป็นหริพุนชัยนะคะต้นละ100 บาทค่ะใบยาวนะคะหริพุนชัยกระถาง4 นิ้วค่ะเนี่ยค่ะอันนี้คือเทพนรสิงห์นะคะไซส์นี้นะคะประมาณ3ใบนะคะหนูขออยู่ที่150 บาทนะคะเทพนรสิงห์ อันนี้จะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะคะใบกลมนะคะใบแข็งด้วยตัวนี้นะคะคนละตัวกับสีบุรีรัมย์นะคะอันนี้เป็นตับจังหวัดนะคะอันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้หูยกนะคะนี่ค่ะ หูเขาจะลงไปตรงก้านด้วยแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ ลูกไม้หูยกค่ะ อันนี้จะเป็นโทนขาวตอนเด็กนะคะ ตอนโตกัดชมพูนะคะ ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้อยู่ตับวีรชนนะคะ นั่นคือนายดอกรักนะคะ นายดอกรัก อันนี้ให้ไปราคา80 บาทนะคะ นายดอกรัก อันนี้เป็นต้นคู่นะคะ นกสุดแสวงจะเป็นต้นคู่มาเลยนะคะ แพ็คคู่มีต้นเดียวค่ะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป70 บาทนะคะ70 บาท อันนี้ขุนพลอาสาศึกนะคะ เส้นใบจะชัดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่าใบยาวค่ะ ให้ไปราคา50 บาทนะคะ ขุนพลอาสาศึกค่ะ นี่นะคะ สีสวย แบบว่าเขาจะโชว์เส้นใบชัดนะคะ ตัวนี้ วันนี้มีขุนไก่มาแบ่ง1ต้นนะคะ ขุนไก่นะคะ เจอเพิ่มเติมมานะคะ เดี๋ยวถ้ามีอีกนะคะ หนูอัปเดตให้สำหรับขุนไก่นะคะ หนูให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ ป้ายเขียวนะคะ ข้างในกัดชมพูแบบนี้ค่ะ ตัวนี้100 บาทขุนไก่ค่ะ อันนี้บอนกาบนะคะ พรสวงนะคะ พรสวงตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ กระถาง4นิ้วจะเป็นลายเปิดแบบนี้ค่ะ พรสวงนะคะ อันนี้ปานตะวันนะคะ ปานตะวันจะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ โทนจะเข้มแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งเข้มค่ะ ปานตะวัน50 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ใครชอบไม้โทนชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นโทนชมพูนะคะ อันนี้คือพรสวรรค์นะคะ พรสวรรค์กระถาง4นิ้วค่ะ ทรงใบสวยมากนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา120 บาทนะคะ พรสวรรค์ นี่ค่ะ ไม้โทนเหลืองนะคะ นี่สะดือแดงมีเม็ดแดงกระจายทั่วใบนะคะ ตัวนี้นะคะให้ไปราคา120 บาทนะคะ มีอยู่ประมาณ2ต้นค่ะ ตัวนี้ลายเดียวกันนะคะ อันนี้เหลืองวันชนะนะคะ เหลืองวันชนะ นี่ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่นะคะ น่าจะเป็นเมื่อวานแต่เหมือนในคลิปจะไม่มีเสียงนะคะ นี่เมื่อวานหนูพาไปชมไม้เหลืองมานะคะ นี่ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา150 บาท เดี๋ยววันนี้หนูพาไปชมอีกรอบค่ะ เมื่อวานขออภัยด้วยนะคะ มันเป็นเพราะว่าต้นคลิปนะคะ มันไม่มีเสียงน่าจะอัปโหลดไม่สมบูรณ์นะคะ อันนี้มนกิติยานะคะ มนกิติยา ตัวนี้กระถาง4นิ้วนะคะ ล้นกระถางแล้วนะคะ นี่ตัวนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคา เอาไปราคา270 บาทนะคะสำหรับมนกิติยากระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้อันดามันนะคะ อันดามันจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ อันดามันเป็นไม้ที่แบบออกโทนอาจจะมืดนิดนึงนะคะ ในภาพรวม แต่ว่าจะมีชมพูขาวนะคะ แทรกออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ไปราคา80นะคะ อันดามัน อันนี้เป็นใบหอกนะคะ อันนี้เป็นใบหอกเบอร์1แล้วกันค่ะ อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ ใบหอกเบอร์1แอบติดด่างกลางใบนิดหน่อยแบบนี้นะคะ สีสวยมากสีเหลือบค่ะ อันนี้นะคะพรมณีนะคะ พรมณีจะอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ พรมณี นี่เลย อันนี้สาวเมืองเหนือนะคะ สาวเมืองเหนือ จะออกโทนชมพูหวานๆนะคะ ตัวนี้ นี่เส้นใบชมพู อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ สาวเมืองเหนือ อันนี้จับจังหวัดอีกตัวหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่าจังหวัดขอนแก่นนะคะ จังหวัดขอนแก่น ใบกลมแดงนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ จังหวัดขอนแก่นนี่ค่ะม่านนางพิมพ์นะคะ ตอนเด็กเป็นสีเขียวแบบนี้เลย เริ่มกัดมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ ไซส์นี้นะคะ กระถาง4นิ้วอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ ม่านนางพิมพ์รากทะลุแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือโฉมปานนะคะสำหรับโฉมปานนะคะ มีกระถาง4นิ้วแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบให้ดูค่ะ นี่นะคะ โฉมปานค่ะ100 บาทนะคะ รากทะลุเรียบร้อย ทรงใบสวยมากนะคะ เป็นเอกลักษณ์ อันนี้เป็นไม้เก่านะคะ หายากแล้วค่ะโฉมปานตาละแม่จันทานะคะ ใครชอบไม้โทนชมพูแจ่มๆนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากสวยด้วยนะคะ นี่ อันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะตาละแม่จันทา ไม้ใบเงาตัวนี้นะคะ ใครจำได้บ้างนะคะ ตัวนี้คืออินทรรังสรรค์นะคะ อินทรรังสรรค์จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ อินทรรังสรรค์ อันนี้เป็นราศีพฤษภนะคะ ตัวนี้จะย่อมลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็บางอันก็จะหลุดกาบนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ ฟอร์ม200 ตอนนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไม้ฟอร์มที่สวยมากนะคะสำหรับราศีพฤษภนะคะ วันนี้มีไซส์100 มาแบ่งค่ะ อันนี้สวยนะคะ ลาตีประดับดาวนะคะ นี่สีสวยมากนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่นะคะ นี่ สีสวยมากใบป้อมๆน่ารักเลยค่ะ ตัวนี้ ลูกไม้ลายนี้นะคะ ใครชอบลายๆแบบนี้แล้วก็มีจุดด้วยนะคะ ให้ไปราคา50 บาทนะคะ เป็นลูกไม้รหัสสอเสือนะคะ จะมีด้วยกันอยู่3ต้นนะคะ เหมือนกันเดะนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ เขาผ่ามาจากชุดเดียวกันนะคะ ให้ไปราคา50 บาทนะคะ รหัสสอเสือค่ะ ชินบัญชรนะคะนี่กระถาง4นิ้วนะคะ อันนี้ให้ไปราคา170 บาทนะคะ ชินบัญชร หน้าสวยนะคะ ตัวนี้หน้าม่วงค่ะ อันนี้เทพสายลุงนะคะ นี่ด่างสวยมาเลยนะคะ ตัวนี้จะด่าง แข้งเรียบร้อยแล้วนะคะ มีขึ้นใบนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะริมๆนิดนึงนะคะ อันนี้ให้ไปราคา120 บาทนะคะ120 เทพสายลุงค่ะ สีสหัสนะคะ แดงมากค่ะ แดงยันก้านนะคะ ไม้ฟอร์มพุ่ม ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ สีสหัส อันนี้พายจันนะคะ ไม้ป้ายเหมือนกัน ตัวนี้อยู่ตับขุนช้างขุนแผนนะคะ พายจันให้ไปราคา100ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้รัตนสินนะคะ รัตนสินตัวนี้ป้ายชมพูสวยเลย อันนี้ให้ไปราคา150 บาทนะคะ มีจำนวนหลายต้นอยู่ค่ะ รัตนสิน ต้นใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ยค่ะอันนี้เทพอมฤตนะคะอันนี้ให้ไปราคา100 บาทค่ะเทพอมฤตนะคะจะกัดขาวนะคะตัวนี้เมืองจันทร์นะคะเมืองจันทร์โทนแดงนะคะตัวนี้ไม้เก่าค่ะชื่อเมืองจันทร์อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทค่ะเมืองจันทร์อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะไม้ป้ายสีหวานๆสวยๆเลยตัวนี้ให้ไปราคา150 บาทนะคะเพชรบ้านปทุมอันนี้ลูกไม้นะคะผสมธาตุบางแก้วผ่ามานิ่งแล้วนะคะตัวนี้อันนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทค่ะสีหวานเลยทิพวารีนะคะทรงใบสวยมากนะคะตัวนี้ฟอร์มล้นๆกระถางแล้วค่ะเขาเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะพุ่มสวยตัวนี้ให้ไปราคา200 บาทค่ะพลอยชมพูนะคะไม้โทนเข้มตัวนี้ให้ไปราคา80 บาทนะคะพลอยชมพู นี่ค่ะ อันนี้สีหวานสวยมากนะคะนี่ ค่ะอันนี้ก็ภูพิงนะคะภูพิงก็มีแบ่งนะคะ150 บาทนะคะภูพิงไม้ป้ายค่ะ สีหวานๆเลยทรัพย์เศรษฐีนะคะตัวนี้นี่ค่ะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะทรัพย์เศรษฐีอันนี้มีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคา50 บาทตอนเด็กๆเขาจะออกโทนเขียวหน่อยนะคะตัวนี้อันนี้ไม้ป้ายนะคะมหาชัยนะคะมหาชัยตัวนี้มีแบ่ง150นะคะมหาชัยนะด้านข้างนี่จะเป็นอสงไขยนะคะอสงไขยนี่ค่ะ นี่ค่ะอินทรรังสรรค์นะคะต้นแม่ของเขานะคะสวยมากนะคะตัวนี้เป็นไม้โบราณที่แบบหน้าใบมันเงาเลี้ยงง่ายนะคะใบแข็งสุดๆเลยตัวนี้สาวโพธารามนะคะกัดเต็มจะเป็นแบบนี้นะคะสาวโพธาราม นี่นะคะก็ต้นลูกจะอยู่ที่40 บาทยังเขียวอยู่นะคะตอนนี้จะเหลือฟอร์มประมาณ3 นิ้วเอ้ย4 นิ้วนะคะฟอร์มกระถาง4 นิ้วมีประมาณ3 ใบนะคะที่มีแบ่งนะคะสำหรับสาวโพธารามนะคะนี่เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่พี่ๆได้ไป แล้วก็ชอบกันมากเลยเพราะว่ามันเป็นโทนขาวไม่กี่ตัวนะคะตัวนี้นะเป็นไม้กัดสีนะคะหนูก็ตอนไซส์ที่หนูส่งเนี่ยจะเป็นกระถาง4 นิ้วฟอร์มประมาณ3 ใบราคา40 บาทนะคะก็ ยังต้องรอกัดสีก่อนนะคะเพราะว่าตอนเด็กเขาเขียวนะคะ นี่ค่ะราตรีประดับดาวนะคะสวยมาก นี่นะคะ สีสวยมากนะคะตัวนี้ ราตรีประดับดาวตัวนี้นะคะมีแบ่งแล้วนะคะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะใบใหญ่ๆแล้วก็ป้านๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะสีสวย นี่นะคะพยายามถ่ายเพราะมันย้อนแสงนิดนึงนะคะอาจจะมืดนิดนึง นี่ค่ะ นารีบุรพานะคะนารีบุรพาอย่างที่หนูบอกนะคะตรงเขียวเนี่ยเขาจะกัดมาด้วยนะคะกัดสีชมพูมาด้วยแต่ตรงป้ายเขาจะเป็นป้ายชมพูทึบๆนะคะนี่อันนี้คือตรงป้ายอันนี้คือตรงกัดสีนะคะแต่ตอนเด็กเป็นเขียวป้ายชมพูเฉยๆนะคะตัวนี้มีแบ่งนะคะต้นลูกจะอยู่ที่ราคา100 บาทค่ะนารีบุรพา นี่ค่ะพามาเดินตรงนี้นะคะ ระหว่างทางที่เราจะไปชม อุ้ย เกือบล้มเลยนะคะขออภัยค่ะ ระหว่างทางที่จะไปชมทวี เหลืองวันชนะนะคะ เดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเลยค่ะเพราะว่าระหว่างทางสวยมากนะคะ นี่อันนี้คือ แก้วโกเมนนะคะนี่อันนี้ก็มีแบ่งแล้วนะคะแก้วโกเมนจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะแก้วโกเมนนะคะ หรือว่าใครชอบโทนขาวก็จะเป็นโทนนี้ค่ะ อันนี้คือบัวหิมะนะคะบัวหิมะตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะ100 บาทใบหนามากนะคะตัวนี้เป็นฟอร์มพุ่มนะคะใบหนาใบใหญ่ใบกลมค่ะตัวนี้ นะคะตอนโตจะมีชมพูเลื่อนนิดหน่อยนะคะแต่ว่าสวยมากนะคะใครชอบสีโทนประมาณนี้ค่ะไปเลี้ยงกับโทนแดงนะคะสวยมากเลยตัดกันดีนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งราคา100 บาทนะคะเนี่ยค่ะเลี้ยงได้สีกันสวยมาก นี่ค่ะอันนี้คือเหลืองวันชนะนะคะเมื่อวานนี้เหมือนจะไม่มีเสียงนะคะเพราะมีพี่ๆเม้นกันมาต้องขออภัยด้วยนะคะ หนูว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคลิปบางทีมันยังอัปโหลดไม่สมบูรณ์เพราะว่าบางทีระยะเวลาในการอัดคลิปมันประมาณ30 นาที20 กว่านาทีอย่างเงี้ยนะคะอาจจะช้านิดนึงต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะถ้าใครประสบปัญหานี้ก็ลองออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้นะคะพิมพ์เข้ามาใหม่แล้วก็กดรับชมใหม่นะคะบางทีมันยังอัปโหลดไม่สมบูรณ์นะคะนี่ค่ะอันนี้คือเหลืองวันชนะนะคะสำหรับวันนี้ก็มีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะ150 บาทนะคะเพราะว่าไปเช็คต้นลูกไปแล้วเริ่มโตแล้วนะคะ หนูเอาให้ดูต้นคลิปนะคะเป็นกระถาง4 นิ้วอันนี้พามาชมแม่เขาค่ะ เขาจะเป็นเหลืองขอบๆนะคะไส้กลางจะเป็นสีชมพูค่ะแล้วก็มีเม็ดนะคะ อันนี้นะคะเป็น หงส์ดรุณนะคะเมื่อวานหนูก็พามาชมค่ะกัดลายสวยมากนะคะหงส์ดรุณเป็นไม้เขียวตอนเด็กนะคะก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะสำหรับหงส์ดรุณแล้วก็โทนเข้มๆอันนี้คือพญามัจจุราชนะคะใบแข็งแล้วก็ทนมากนะคะใบแข็งแบบว่าออกแดงเงานะคะตัวนี้มีแบ่ง150นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เบอร์ 0642824363 นะคะสวนสานิตบอนสีนะคะโทรได้ตลอดเลยนะคะมีทั้งโอนแล้วก็ปลายทางดึกๆก็โทรได้นะคะบางทีพี่ๆหลายท่านเกรงใจนะคะ สามารถโทรได้นะคะเพราะบางทีตอนเช้าหนูเข้าใจค่ะบางทีลืมนะคะว่าเอ๊ะเราจะสั่งพันธุ์อะไรหรือว่าถูกใจพันธุ์ไหนนะคะก็สามารถโทรได้เลยหรือว่าทักไลน์ได้เลยนะคะถ้าใครมีไลน์ก็ทักไลน์ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวหนูทิ้งเบอร์ไว้ก่อนนะคะเบอร์จะอยู่ที่เบอร์ 0642824363 เบอร์นี้โทรได้เพิ่มเพื่อนได้ค่ะหรือว่าใคร ตอดมาก็ได้นะคะ ให้หนูโทรกลับก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ หนูฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีโปรพิเศษอะไร หรือว่าเผื่อมาจัดเซตจัดโปรอะไรจะได้พี่ๆจะได้เข้ามาชมเป็นคนแรกๆ แล้วก็ได้โปรด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยังให้โปรเดิมนะคะ ก็คือ ให้ต่ออีก1วันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานคลิปพี่ๆหลายท่านทักมาว่ามันดูไม่ค่อยได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เป็นโปรที่ซื้อครบ200 บาทนะคะ ก็จะมีของแถมให้นะคะแต่ของแถมหนูจะสุ่มไปให้นะคะ ตัดใบไปให้ ส่วนใหญ่จะมีหัวติดแล้วนะคะ ที่เป็นของแถมรากเป็นปุ่มเลยนะคะ บางต้นก็เดี๋ยวจะแถมไปให้ในกล่องของพี่ๆนะคะสำหรับวันนี้หนูก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมบอนสีสวยๆอีกนะคะ แล้วก็ใครแบบว่าวิธีการปลูกหรือว่าการดูแลนะคะ เดี๋ยวถ้า มีเวลาเดี๋ยวหนูทำซ้ำให้อีกรอบนึงนะคะอาจหนูเคยทำไปแต่ว่าหนูจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนนะคะว่าปลูกแบบไหนนะคะ หรือว่าหล่อน้ำประมาณไหนก็ ส่วนใหญ่แล้วหนูก็จะพาชมแล้วก็แนะนำไปด้วยบางทีไม่ได้ทำสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ เดี๋ยวหนูจะมาทำคลิป แยกให้อีกอันหนึ่งนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ